หนึ่งโอเคครับ เรียบร้อย fansign ผ่านไปแล้วนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับ Hearts2Hearts เลยครับผม
하츠투하츠에게 큰 박수!
โอเค เดี๋ยวช่วงต่อไปนะฮะ จะได้พบกับช่วง photo time นะครับ
자, 다음 은 포토타임 시간 갖도 록 할 게요.
ตอนนี้ แต่ละคนจะหยิบอุปกรณ์ของมานะครับ แต่งให้ได้ถ่ายรูปกันช่วงเวลาสั้นๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีโทรศัพท์เนี่ยยกขึ้นมาเตรียมถ่ายรูปให้เต็มที่ได้เลยนะครับ เวลาสั้นๆนี้เป็นของพวกคุณแล้วเชิญได้เลยครับ
자, 우선은 아이템 착용하시고 포토타임 시간 갖도록 하겠습니다.
เอานะเดี๋ยวรอให้น้องๆเตรียมตัวก่อนนะทุกคนนะ ด้านบนครับระวังกันด้วยนะ ยืนอยู่ริมระเบียงระวังอย่าโยกตัวมามากกลัวจะล่วงจังเลยดูแลตัวเองกันด้วยนะทุกคน โอเค ตอนนี้เราขออนุญาตนะครับ ให้น้องๆได้เตรียมตัวให้เต็มที่เพื่อให้รูปออกมาน่ารักที่สุดนะฮะเราจะมีเวลาให้ช่วงหนึ่งนะครับ ตอนนี้สามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปกันได้เลยนะครับ
준비되시면 우리 단체 사진 찍도록 할게요.
Mobile phone same rule everybody same rule โอเคนะครับทุกท่าน enjoy ได้เลยนะ โทรศัพท์มาถ่ายรูปได้ครับผม
네.
เชิญครับ
<laughs> 이렇게 처음으로 태국에서 많은 태국 하츄들을 만날 수 있어서 너무너무 즐거웠고 또 꼭 오겠습니다. 감사합니다.
รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้เจอกับฮัตชูไทยที่เมืองไทยครั้งแรกแบบนี้ จะมาให้บ่อย ๆ ค่ะ แล้วเจอกันอีกนะคะ
ครับผม
ค่ะ
โอเค เรียบร้อย เชิญครับ
태국 처음 와봤는데 너무너무 재밌었고 앞으로 더 자주 찾아오겠습니다. 감사합니다.
มาเมืองไทยเป็นครั้งแรกรู้สึกสนุกมากเลยค่ะ จะมาเมืองไทยให้บ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
네, 태국에는 처음 와봤는데 너무너무 재밌는 시간이었습니다. รักนะคะ
มาเมืองไทยเป็นครั้งแรกเป็นเวลาที่มีความสนุกมากเลยค่ะ
ค่ะ
네, 오늘 태국에서 팬사인회는 처음이었는데 너무너무 행복한 시간이었고 다음에 또 오겠습니다. รักนะ จุ๊บจุ๊บ
แฟนไซน์ครั้งแรกในเมืองไทยรู้สึกว่ามีความสุขมากๆต่อไปก็จะมาให้บ่อยๆนะคะ
ค่ะ
저희 태국 하츄들 볼 수 있어서 너무너무 좋은 시간이었고 좋은 추억이 될 것 같아요. 하츄 낙낙 쭈쭈.
เป็นเวลาที่ดีมากๆที่ได้เจอกับฮัชชูไทย แล้วก็มีความสุขมากค่ะ
ครับผม
하추분들이랑 이렇게 가깝게 재밌는 시간 보낼 수 있어서 너무너무 행복해요. ขอบคุณที่ support เรา มาตาโนนะคะ
มีความสุขมากๆที่ได้ใช้เวลาที่ดีร่วมกับฮัชชูไทยค่ะ
ครับผม
저희 이렇게 밝은 에너지로 맞아주셔서 너무너무 감사드리고 앞으로도 자주 오겠습니다. ขอบคุณค่ะ รักนะจุ๊จุ๊
ขอบคุณที่ต้อนรับพวกเราด้วย energy ที่สดใสแบบนี้ ต่อไปก็จะมาพบกับทุกคนให้บ่อยๆขึ้นนะคะ
ครับผมถ้าทุกคนมีความสุขวันนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ Hearts2Hearts ครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
오늘 너무 감사합니다.
พวกเรามีความสุขมากๆเดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับ
덕분에 우리 모두 행복했습니다. 조심히 들어가세요.
그럼 지금까지 하츠타였습니다. 감사합니다.
ขอบคุณมากครับ โอเค ถือว่าวันนี้เราได้อิ่มอกอิ่มใจกันไปแล้วนะครับ ได้ใกล้ชิดกับ Hearts2Hearts ได้ถ่ายรูป ได้สัมภาษณ์กันนะครับ ได้ไฮบายกันด้วย บอกว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขนะครับ ยังไงก็เดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกๆคนนะครับ ฮัชชูวันนี้ happy ไหม?